Good morning, students. Welcome back to see me again with teacher ผักบุ้งพิชการ สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ในรายวิชาภาษาอังกฤษก็กลับมาพบกับคุณครูผักบุ้งพิชการอีกแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ขึ้น unit ที่ สอง Describing people กันนะคะ วันนี้ใน unit ที่ สอง เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันนั้นก็คือ All about hair พูดถึงเรื่องอะไรคะ hair ผมค่ะนักเรียน เอาละค่ะ ก่อนที่เรานะคะจะไปเริ่มเรียนเรื่องผมทรงผมสีผมนะคะ คุณครูก็อยากจะให้นักเรียนทบทวนความรู้เรื่อง colors กันก่อนนะคะ เรื่องสีนั่นเองค่ะ นักเรียนยังจำชื่อสีต่างๆ ได้ไหมคะ ถ้ายังจำได้นะคะ วันนี้ครูก็มีเกมมาให้นักเรียนเล่นค่ะ วงล้อสีนี้นะคะ ถ้านักเรียนมันยังหมุนไปไม่หยุดใช่ไหม แล้วเราจะทำยังไงให้มันหยุด นั่นก็คือให้นักเรียน pause หน้าจอหรือหยุดหน้าจอนะคะ แล้วนักเรียนได้สีอะไรก็ให้นักเรียนตอบสีนั้นนะคะ ลองดูค่ะ one two three หยุด อ่ะ ได้สีอะไรคะเมื่อสักครู่นี้ อ่านะคะ ก็แล้วแต่คนก็แล้วแต่ดวงว่านักเรียนได้สีอะไรนะคะอะลองเล่นดูหลาย ๆ รอบก็ได้ค่ะ เมื่อสักครู่ก็เรียนเรื่องสีไปแล้วนะคะ ทบทวนเรื่องสีไปแล้วเนาะก็ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนใน unit ที่ สอง นะคะ หนังสือเรียนวิชาภาษาอังกฤษ Smart English นะคะ ไปที่หน้า สามสิบ เลยค่ะ one two three go เปิด เปิดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องของเรากันเลยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะพานักเรียนมาพูดถึงเรื่อง hair นะคะ hair คืออะไร hair นักเรียนออกเสียงตามคุณครูนะคะ hair hair เออ hair เออแต่เราไม่เออเยอะนะคะ เราก็ hair hair อีกครั้งหนึ่งค่ะ hair hair แปลว่า ผมค่ะเอาละค่ะ hair แปลว่าผม เดี๋ยวเราไปรู้เรื่องผมกันเลยค่ะ Hairstyles เรื่องเกี่ยวกับทรงผม เอาละค่ะนักเรียนสำหรับทรงผมคนเราก็มีหลายทรงนะคะ โดยธรรมชาติของมนุษย์เราเนาะทรงแรกนะคะ curly curly แปลว่าผมหยิกค่ะ หยิกแบบธรรมชาติแบบหยิกหยิกจริง ๆ นะคะ เราเรียกว่า curly คำต่อไปนะคะ straight straight แปลว่าผมตรงค่ะ อย่างครูก็เป็นผมตรงนะคะ เราเรียกว่า straight คำต่อไปนะคะ wavy wavy แปลว่าผมหยักศกค่ะ หยักศกก็จะไม่เท่ากับผมหยิกนะคะ คือมันจะหยักหยักแบบนี้เป็นธรรมชาตินะคะ หรือแบบเป็น wave wave เราก็เลยเรียกว่า wavy นะคะ ทรงต่อไปค่ะ short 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 แปลว่าผมสั้นนะคะ อย่างครูก็เป็น short hair ผมสั้นค่ะ คำต่อไปนะคะ long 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 แปลว่าผมยาวค่ะ อันนี้นะคะก็คือ hairstyles ต่อไปค่ะ hair colors สีผมต่างๆ สีผมของมนุษย์เรานะคะก็มีหลายสีมากเลยนะคะ เป็นสีธรรมชาตินะคะ แต่ละชนเผ่าของมนุษย์นะคะ แตกต่างกันออกไปเนาะ อย่างนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง hair colors นะคะ สีแรกนะคะ blonde blonde หรือสีบลอนด์ค่ะ สีบลอนด์ก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะ มันจะออกแบบสีทองนะคะ สีแบบทองสว่าง ทองเอ่อสีบลอนด์ก็มีหลายเฉดนะคะ ตั้งแต่อาจจะสว่างมากสว่างน้อยก็แล้วแต่บุคคลนะคะ สีต่อไปเลยค่ะ brown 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 คือสีน้ำตาลค่ะ สีต่อไปนะคะ black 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 คือสีดำค่ะ อย่างคุณครูนี่ก็เป็น black hair นะคะ สีต่อไปค่ะ gray gray สีอะไรคะ gray สีเทาค่ะ ซึ่งสี gray เป็นสีธรรมชาตินี้ก็ส่วนมากก็จะเมื่อนักเรียนสูงอายุเมื่อทุกคนสูงอายุก็จะมีสี gray นะคะ เอาละค่ะ เมื่อสักครู่นักเรียนก็ได้เรียนเรื่อง hairstyles แล้วก็เรื่อง hair colors ไปแล้วนะคะ ก็คุณวันนี้คุณครูก็อยากจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียน Students Book นะคะ ในหนังสือเรียน Students Book ที่หน้า สามสิบ ค่ะ เปิดไปที่หน้า สามสิบ แล้วก็เติมคำลงในช่องว่างได้เลยค่ะ ง่ายมาก ๆ เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ วิชาภาษาอังกฤษของคุณครูผักบุ้งนะคะ วันนี้เราเรียนเรื่องอะไรนะคะ about all about hair เรื่องสไตล์ของทรงผมแล้วก็เรื่องสีของผมนะคะ ไม่ยากเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากนักเรียนไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะ See you next time. Bye bye. Stay safe ด้วยนะคะนักเรียนทุกคน.